สวัสดีครับ ผม chorda.com นะครับสำหรับคลิปนี้จะมาสอนวิธีจับคอร์ด G minor กันนะฮะ สำหรับคอร์ด G minor เราจะใช้ทั้งหมดก็คือ 6 สายเลยนะครับ และเฟสที่ใช้ในการจับคอร์ดนี้เราจะจับอยู่ระหว่างคอร์ดที่ <coughs> ระหว่างเฟสที่ 3 แล้วก็เฟสที่ 5 นะครับ ลำดับแรกครับ เราใช้นิ้วชี้ทาบลงไปในเฟสที่ 3 ทั้ง6สายเลยนะครับ แล้วก็ทำการกดลงไป ลำดับที่ 2 ครับ เราใช้นิ้วนางนะครับ กดที่สายที่ 5 เฟสที่ 5 นะครับ เราก็ใช้นิ้วที่ไม่จับก็คือนิ้วกลางทาบลงบนนิ้วชี้นะครับ แล้วก็ใช้นิ้วก้อย กดลงในสายที่ <coughs> 4 เฟสที่ 5 ครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราใช้นิ้วชี้นะครับ ทาบลงในเฟสที่ 3 ทั้ง 6 สายนะครับ อย่างนี้ครับ หลังจากนั้นเราใช้นิ้ว กลาง ทาบลงบนนิ้วชี้นะครับ แล้วก็ใช้นิ้วนางกดลงในสายที่ 5 เฟสที่ 5 ครับ จากนั้นเราใช้นิ้วก้อย กดลงไป สายที่ 4 เฟสที่ 5 เช่นกันครับ คอร์ดนี้ก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงครับ <coughs> สำหรับผมตัวผู้เล่นเองนะครับสำหรับตัวผมถนัดโดยการใช้วิธีที่ ไม่ต้องเอานิ้วกลางมาทาบบน นิ้วชี้นะครับ ก็คือ เราใช้นิ้วชี้ทาบลงไปบน เฟสที่ 3 แล้วก็ใช้นิ้ว นาง กดลงบนสายที่ 5 เฟสที่ 5 แล้วก็ใช้นิ้วก้อยนะครับ กดลงบนสายที่ 4 เฟสที่ 5 เหมือนกันครับ แต่เราจะไม่ให้นิ้วกลางไปแตะส่วนใดของกีตาร์นะครับ ก็คือปล่อยไว้อย่างเงี้ย หรือไม่ก็ถ้าถูกรูปแบบมันต้องเป็นอย่างนี้ครับ มันก็ <coughs> ได้ทั้งสองแบบครับ แล้วแต่คนถนัด นะครับ คอร์ดนี้ก็ค่อนข้างที่จะยากขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ยังไงก็ขยันฝึกซ้อม ได้เหมือนกันครับ ขอบคุณครับ